เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนคอมเมนต์จีนตะลึง บาสเฟมโค่นแชมป์โลกผงาดคว้าแชมป์แบดมินตัน China Masters สองพันยี่สิบห้า เรื่องราวในครั้งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่แฟนกีฬาทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนแบดมินตันชาวไทยและชาวจีน ต่างให้ความสนใจอย่างมหาศาลเพราะการแข่งขันแบดมินตันรายการใหญ่ในจีนที่ถือเป็นหนึ่งในรายการระดับ World Tour Super หนึ่งพัน มีความหมายมหาศาลสำหรับนักกีฬารวมถึงเป็นเวทีที่ทุกสายตาทั่วโลกเฝ้ามองดูว่าใครจะสามารถครองความยิ่งใหญ่ได้ในบ้านของหนึ่งในชาติมหาอำนาจแบดมินตันอย่างจีน การที่บาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์และปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยคู่ผสมมือหนึ่งของไทยสามารถก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ได้สำเร็จด้วยการโค่นคู่แชมป์โลกเจ้าบ้าน ถือเป็นภาพจำครั้งใหม่ในประวัติศาสตร์และยิ่งสร้างแรงสะเทือนใจอย่างมากให้กับแฟนกีฬาจีนที่ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวาง ทันทีที่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศจบลง สนามแข่งขันในจีนเงียบงันไปชั่วขณะ ก่อนที่เสียงเฮของกองเชียร์ไทยที่เดินทางมาเชียร์ถึงขอบสนามจะดังสนั่น ผสมผสานกับน้ำตาแห่งความปลื้มปีติของบาสและปอป้อที่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้อีกครั้งว่าพวกเขาคือหนึ่งในคู่ผสมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก การโค่นคู่แชมป์โลกชาวจีนไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะสถิติที่ผ่านมาจีนมักจะครองความยิ่งใหญ่ในรายการที่จัดในบ้านตัวเองเสมอ ความกดดันความได้เปรียบด้านเสียงเชียร์และสภาพสนามมักจะเอื้อประโยชน์ต่อคู่เจ้าบ้านแต่ครั้งนี้บาสและปอป้อกลับสามารถเล่นได้อย่างไร้ที่ติ ทั้งในเชิงเทคนิคและสภาพจิตใจ สิ่งที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาของแฟนกีฬาจีนบนสื่อสังคมออนไลน์ หลังจากที่เห็นทีมชาติของพวกเขาพลาดท่าต่อคู่ผสมไทย ความตะลึงความตกใจและความยอมรับในฝีมือของนักกีฬาคู่ไทยต่างปรากฏอย่างชัดเจน คอมเมนต์จำนวนมากบอกว่า นี่คือคู่ที่น่ากลัวที่สุดในโลกตอนนี้ หรือบางคนบอกว่า แม้จะผิดหวังที่จีนแพ้ในบ้านแต่ก็ต้องยอมรับว่าบาสและปอป้อคู่ควรกับแชมป์ นอกจากนี้ยังมีบางความคิดเห็นที่ยกย่องว่าคู่ไทยเล่นด้วยหัวใจ มีความมุ่งมั่นและแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่ต่อเนื่อง การคว้าแชมป์ครั้งนี้มีความหมายไม่เพียงแค่เป็นถ้วยรางวัลเท่านั้น แต่ยังเป็นการตอกย้ำว่าแบดมินตันไทยยังคงมีบทบาทสำคัญในระดับโลก และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาเยาวชนรุ่นใหม่ในประเทศไทยได้อีกด้วย สำหรับบาสและปอป้อเองพวกเขาเคยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวมาแล้วหลายครั้ง เคยถูกวิจารณ์เรื่องฟอร์มตกเคยพลาดท่าในช่วงสำคัญแต่ทุกครั้งพวกเขาก็ลุกขึ้นยืนและพัฒนาตัวเอง จนมาถึงจุดสูงสุดอีกครั้งในรายการใหญ่ที่ประเทศจีน บรรยากาศในเกมรอบชิงเต็มไปด้วยความกดดันตั้งแต่ต้น เกมแรกบาสและปอป้อเริ่มต้นได้อย่างมั่นใจ ใช้การเคลื่อนที่ที่คล่องแคล่วและการประสานงานที่ยอดเยี่ยม ขึ้นนำและปิดเกมแรกไปได้อย่างเหนือความคาดหมาย เกมที่สองคู่เจ้าบ้านพยายามกลับมาอย่างหนัก ใช้ทั้งพลังเสียงเชียร์และแท็กติกที่หลากหลายกดดัน แต่บาสและปอป้อก็ยังคงนิ่งไม่ตกใจเล่นด้วยสมาธิที่แน่วแน่จนสุดท้ายสามารถเบรกโมเมนตัมและปิดแมตช์ลงได้อย่างงดงาม เมื่อมองย้อนกลับไปถึงเส้นทางการแข่งขันในรายการนี้ จะเห็นได้ว่าบาสและปอป้อไม่ได้มีเส้นทางง่าย พวกเขาต้องเจอกับคู่แข่งจากหลายชาติที่ล้วนเป็นระดับท็อป ทั้งคู่จากญี่ปุ่นอินโดนีเซียรวมถึงเดนมาร์กซึ่งล้วนแต่สร้างความท้าทายแต่ทุกแมตช์บาสและปอป้อสามารถแก้เกมได้อย่างยอดเยี่ยม ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังแสดงให้เห็นถึงการสื่อสารในสนามที่พัฒนาไปอีกระดับ เล่นด้วยความเข้าใจและความมั่นใจที่สอดคล้องกัน สิ่งที่แฟนกีฬาจีนยอมรับมากที่สุดคือ ความไม่ยอมแพ้ของคู่ไทยหลายคอมเมนต์บอกว่าตลอดทั้งแมตช์แม้จะเจอแรงกดดันมหาศาลแต่ทั้งสองยังคงสู้ด้วยสายตาที่มุ่งมั่น ทุกการตีลูกเต็มไปด้วยพลังและความเชื่อมั่นว่าพวกเขาสามารถเอาชนะได้จริงๆไม่ได้แค่หวังว่าจะเล่นดีแต่ตั้งใจจะชนะจริงๆความมุ่งมั่นนี้ทำให้แฟนจีนจำนวนไม่น้อยออกมาชื่นชมและยอมรับว่าคู่ไทยมีจิตวิญญาณของนักสู้ตัวจริง หากมองในมุมที่กว้างขึ้นการชนะครั้งนี้ยังมีผลต่อการจัดอันดับโลกและความมั่นใจของคู่ไทยอย่างมาก เพราะชัยชนะในรายการใหญ่เช่นนี้จะช่วยเพิ่มแต้มสะสมในอันดับโลก และอาจส่งผลโดยตรงต่อการวางมือในรายการแข่งขันต่อต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเส้นทางสู่โอลิมปิกที่กำลังจะมาถึง การได้แชมป์ในรายการใหญ่เช่นนี้ทำให้คู่ไทยถูกจับตามองมากขึ้น และยืนยันว่าไทยสามารถเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าเหรียญทองได้ ในประเทศไทยเอง ข่าวการคว้าแชมป์ครั้งนี้ถูกแชร์อย่างรวดเร็วทั่วทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย แฟนกีฬาต่างออกมาแสดงความยินดีและภาคภูมิใจที่นักกีฬาไทยสามารถสร้างชื่อเสียงในเวทีโลกได้อีกครั้ง การได้เห็นธงไตรรงค์โบกสะบัดในแดนมังกรพร้อมเสียงเพลงชาติไทยที่ดังก้อง ถือเป็นภาพที่ปลุกใจให้คนไทยรู้สึกถึงพลังของกีฬา และเป็นกำลังใจให้นักกีฬารุ่นใหม่ๆเชื่อว่าความฝันสามารถกลายเป็นจริงได้ สำหรับคู่ชาวจีนที่พ่ายแพ้ในบ้าน แม้จะผิดหวังแต่แฟนกีฬาจำนวนมากกลับออกมาให้กำลังใจคู่บ้านเกิด พร้อมทั้งยกย่องคู่ไทยว่าเล่นได้เหนือชั้นกว่า และสมควรได้รับชัยชนะนี่สะท้อนให้เห็นถึงน้ำใจนักกีฬาและการยอมรับในศักยภาพของคู่แข่งอย่างแท้จริง หากมองในเชิงสังคมคอมเมนต์ของแฟนจีนที่หลั่งไหลออกมาหลังจบเกม สะท้อนให้เห็นว่ากีฬาไม่ได้มีแค่แพ้หรือชนะเท่านั้น แต่ยังมีมิติของความเคารพความประทับใจและแรงบันดาลใจที่ส่งต่อกันได้ ข้อความเช่น วันนี้เราแพ้แต่เราได้เห็นคู่ผสมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก หรือคู่ไทยสอนเราว่าความมุ่งมั่นสำคัญกว่าความได้เปรียบ กลายเป็นไวรัลบนแพลตฟอร์มเว่ยป๋อและ ติ๊กต็อก จีน ความสำเร็จในครั้งนี้จึงไม่ได้สะท้อนเพียงแค่ชัยชนะในสนาม แต่ยังสะท้อนถึงพลังของกีฬาในการเชื่อมโยงผู้คนต่างเชื้อชาติ วัฒนธรรมและประเทศเข้าไว้ด้วยกันกีฬากลายเป็นภาษาสากลที่ไม่จำเป็นต้องแปล ทุกคนสามารถเข้าใจได้ผ่านความพยายาม ความทุ่มเทและน้ำตาแห่งความสำเร็จ ในท้ายที่สุดบาสและปอป้อไม่เพียงแค่คว้าแชมป์ไชน่ามาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นแต่ยังได้คว้าหัวใจของแฟนกีฬาทั้งในไทย จีนและทั่วโลกการสร้างตำนานในแดนมังกรครั้งนี้จะถูกจดจำไปอีกนาน และอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาคู่ผสมรุ่นใหม่ที่ใฝ่ฝันอยากก้าวขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดเช่นเดียวกับพวกเขา